ขณะที่ทางด้านของกองกำลังผาเมืองได้จัดกำลังพลชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนที่ สามหนึ่งสี่ ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านพักอาศัยให้แก่ผู้ยากไร้ตามโครงการบ้านพอเพียงชนบทประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้ปรับปรุงซ่อมแซมบ้านพักอาศัยให้แก่นางนงนุชโนวิชัยชาวบ้านในเวียงหมู่ที่สองตำบลเวียงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายทางนี้เพื่อเป็นการทดแทนบ้านหลังเดิมที่ชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลาและไม่สามารถอยู่อาศัยได้อย่างปลอดภัยและนอกจากนี้ครับก็ยังได้จัดการจัดกำลังพลชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนที่ สามหนึ่งเจ็ด ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนจิตอาสาช่วยการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านพักอาศัยให้แก่นางไข่พิศจารชาวบ้านห้วยโป่งหมู่ที่ สิบห้า ตำบลบ่อเกลือใต้อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านโดยสำหรับการดำเนินการในครั้งนี้นอกจากจะทำให้พี่น้องประชาชนผู้ยากไร้ได้มีบ้านหลังใหม่แล้ว และยังมีความปลอดภัยแล้วยังช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นตามลำดับอีกด้วย